สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พี่น้องครับลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่ 29 ก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นะครับเนาะ ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง พ่อใจดีสิพาไปตามนะครับกับ7สำนัก7อาจารย์มีไผเข่าไผหลุดพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับออกหยังพี่น้อง542ว่าซั่น774ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> 542พี่น้อง542 774นะครับ74บนล่าง27พี่น้อง นะครับ แนวทางพ่อใจดีหลุดได้อพี่น้องนะครับไม่ใช่ปัญหา ของพ่อใจดีพี่น้องหลุดนะครับบ่เป็นหยัง สำหรับแนวทางพ่อใจดี รับได้ทุกอย่าง สูตรคือสูตร เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง นะครับ อ่ะบ่เป็นหยังพ่อใจดีหลุดแต่ ก็ยังมี อาจารย์ใหม่ๆเข้ามาพี่น้องนะครับสำหรับเจอ้อยนางเอกทั้งช่องพี่น้องนะพ่อใจดีบอกแล้วนะครับของเจอ้อยเนาะ นะครับ แนวทางออกหยังวะที่พี่น้อง แนวทางออก5 4 2 7 7 4นะครับ ของเจอ้อยก็มา74พี่น้อง แล้วก็72พี่น้อง นี่บน ล่าง พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของเจอ้อยพี่น้องเป็นจังไดนะครับ แนวทางของเจอ้อยได้อพี่น้อง นะครับเอาพี่น้อง แนวทางของเราก็มาดีที่สุดพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ ถึงสิเป็นตัวกลับตัวนี้ก็สุดยอดพี่น้อง7227วิ่ง7ก็เข้าพี่น้อง สมนำบนล่าง4เด้งพี่น้อง74ตรงๆวิ่ง7ก็มาดอก72ล่าง พี่น้อง บ่ธรรมดาของเจอ้อยนางเอกทั้งช่องพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ ไผอยากให้ค่ากาแฟเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางเราเก่งอีหลีพี่น้อง นะครับ154ได้พี่น้องเด้อ1 5 4 3 7 6 0 9 7 4กสิกร ไปชีวิตน้ำใจพี่น้องกสิกรเด้อ นี่คือแนวทางพี่น้องนะครับเนาะแนวทางของเจ๊อ้อยบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับพ่อใจดีบอกเลยไม่ธรรมดา นะครับแนวทางของเพื่อน นะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นล่ะพี่น้องนะครับ อย่างใดก็ฝาก เจ๊อ้อยไว้กันหลายๆพี่น้อง นะครับ มันบ่เหนือบากว่าแรงพี่น้อง ค่าน้ำชากาแฟให้เรามีจิตใจฮึกเหิมพี่น้องแนวทางเราเก่งอีหลีนะครับงวดที่ผ่านมาก่อนงวดวันพุธก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างวันศุกร์มาหลุดพี่น้อง เนาะนะครับ ตัววันศุกร์บ่ได้เข้ามาพี่น้องเข้าวันจันทร์หลุดวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์บ่ได้ลงให้เล่าแม่นแล้วพี่น้องเราหลุดงวดเดียวอันนี้เริ่มต้นกันไม่ไปกันต่อครับ7สำนัก7อาจารย์ไปกันลุยกันต่อเลย นะครับต่อกันเลยว่ามีไผแน่ เข้าหลุดเดี๋ยวพ่อใจดี สิเอามาพิจารณาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สุดยอดพี่น้องอย่าลืมค่าน้ำชากาแฟเราพี่น้อง นะครับ 1543760974นะให้กำลังใจเราจักหน่อยพี่น้องนะครับมาต่อมาพี่น้อง อาจารย์ใหม่ๆเลยพี่น้องนะครับ อาจารย์ใหม่พี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับ แต่พ่อใจดีมีโทรศัพท์2เครื่องมือได้ละพี่น้องเอ้ย นะครับ บ่ต้องห่วงละ542 5 4 2 7 7 4 7 4 2 7นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของอาจารย์แก้วไม่งวดแรกพี่น้อง งวดแรกครั้งแรกเด้อ เขามากับปังเลยพี่น้องเห็นบ่ แต่คนก็ติดตามอาจารย์แก้วหลายอยู่นะ พี่น้องเป็นพันกว่าพุ่นนะพี่น้อง นะครับแนวทางเพิ่นมาดีเด้อ พี่น้องเข้ามาที่4พี่น้อง วิ่ง4เข้ามา4เด้อ4 7แต่ออกตัวกลับพี่น้องโอ้เป็นหยัง ก็ถือว่าเข้าพี่น้อง ชุดแรกครั้งแรกของเพิ่นพี่น้อง นะครับ ชุดแรกครั้งแรกเด้อ สุดยอดพี่น้องจังใดก็จะลืมฝากติดตาม น้ำเนี่ยก็แล้วกันพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์แก้ววิ่งบนล่าง4กับ8มาที่4เด้อ41 42 43 47พี่น้อง82 84 85 89พี่น้อง นี่คือแนวทางของปูอาจารย์แก้วได้อพี่น้องเด้ออาจารย์แก้วจำไว้ดีๆพี่น้อง นะครับ เข้ามาเต็มๆเลยพี่น้องสุดยอด นี่แหละครับแนวทางของเพื่อนพ่อใจดีบอกแล้วถ้าไม่เก่งจริง นะครับ คือสิพลาดยากพี่น้องนะครับต่อมาพี่น้องต่อมานะครับต่อมา ต่อมามาดูอีกหนึ่งอาจารย์พี่น้องเดี๋ยวสักครู่เด้อ แนวทางของเพิ่นเนาะ 5 4 2 7 7 4ออก74ออก27พี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของอาจารย์ดวงดี นะครับอาจารย์ดวงดีเขาบอกขี่เร็วขี่เล่ได้พี่น้องวิ่งที่7วิ่ง5กับ7เข้ามาที่7ด้วยพี่น้องนะ เป็นได74ตรงๆพี่น้อง74ตรงๆนี่คือแนวทางของเพื่อนพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องวะ นะครับพ่อใจดีกะบ่ว่าหยังหลายเอาแค่สูตรแค่คำนวณเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับเอาผู้ใดอยากให้โชคให้มันอยาก ให้กำลังใจนะครับ อาจารย์ดวงดีกับ อาจารย์แก้วพี่น้องนะลืมใส่วันที่ลืมใส่ธนาคารให้พี่น้องแป๊บนึง ไปเสียให้เพิ่นเด้อ มาเลยบัญชีนี้บัญชีเดียว154 376 0974 กสิกร ไทย พี่น้อง154 376 0974 กสิกร ไทยพี่น้องนี่ครับถ้าใครอยากให้น้ำชากาแฟให้กำลังใจเพื่อนงวดแรกใหม่ๆนะครับทั้งอาจารย์ดวงดีทั้งอาจารย์แก้วเลยพี่น้องเด้อ นะครับทั้งอันนี้อาจารย์แก้วอันนี้อาจารย์ดวงดีนะครับ ผู้ใดสิมีน้ำจิตน้ำใจ ฝากค่ากาแฟให้เพื่อนนะครับต่อมา พี่น้อง ต่อมานี่คือเจกันพี่น้องเจกันนี่เป็นอาจารย์เจอ้อยผู้เด้ เจกันนะครับมาเบิ่งเจกันอ่ะเจกันก็ยังมาดียังมีสีให้เห็นนะ พี่น้องเนาะยังมีสีให้เห็นเด้อ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาพี่น้อง42ไปอยู่ข้างหน้าเฉยๆ52ก็ไปอยู่ข้างหน้าเฉยๆของเจกันนะครับโอ้บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเอาบ่เป็นหยังแค่วิ่งมาก็สุดยอดแล้วนะครับเนาะจังได้ฝากเจกันไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องอ่ะมาเบิ่งอาจารย์ก้อน นะครับอาจารย์กรนะครับ อาจารย์กรขึ้นหลุดเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์กรหลุดบ่เป็นหยังสู้กันไหมไปกันต่อพ้อกันไหมวันพุธพี่น้องนะครับต่อมาอาจารย์พรชัย ว่าอาจารย์พรชัยเด้อสิเข้าพี่น้องเอ้ยเด็กเรางามหลายแต่ปานนั้นก็ยังพลาดบ่เป็นหยังพี่น้อง37 84หลุดขึ้นหลุดลงอย่างละตัวนะครับ ถ้าเป็น47 48นั่นสิมันก็ไข่ละพี่น้องนะครับเพิ่นก็พลาดอยู่ บ่เป็นหยังพี่น้องสู้กันไหมไปกันต่อ นะครับสำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์ของพ่อใจดี Channel พี่น้อง พี่น้องครับ พ่อใจดีก็ขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่จังสี่ตลอดไปกับพ่อใจดีเด้อนะครับขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้อง วันพุธพอกันกับพ่อใจดีไหมกับ7สำนัก7อาจารย์พร้อมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ